จมูกข้าวสาลีคือส่วนหนึ่งของเมล็ดข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากนะคะ มีสรรพคุณมากมายค่ะ อันดับแรกคือช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ จมูกข้าวสาลีอุดมไปด้วยวิตามิน อี ค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง โรคหัวใจ นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงหัวใจนะคะ ในจมูกข้าวสาลีจะมีกรดโอเมก้าสาม โอเมก้าหก ที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดค่ะ ตลอดจนช่วยบำรุงสมองนะคะ วิตามิน บี ในจมูกข้าวสาลี จะช่วยในการทำงานของสมองและก็ระบบประสาทค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย รวมไปถึงช่วยเรื่องระบบขับถ่าย แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ มีการศึกษาพบว่าจมูกข้าวสาลีอาจช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ และมีใยอาหารสูง ซึ่งช่วยในเรื่องของการทำงานระบบขับถ่ายค่ะโดยในวันนี้เราจะนำมาชงกับเครื่องดื่ม เราอาจจะชงกับน้ำเปล่า หรือว่าน้ำผลไม้ หรือว่านมก็ได้นะคะ เทเครื่องดื่มที่เราจะชงลงไปค่ะ แล้วก็ตักจมูกข้าวสาลีใส่ลงไปในแก้ว โดยใช้สัดส่วนเครื่องดื่มที่จะชง หนึ่ง แก้วประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ต่อจมูกข้าวสาลี หนึ่งถึงสอง ช้อนชา คนให้ส่วนผสมนิ่มเข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็ง แล้วก็ดื่มได้เลยทันทีค่ะ ควรดื่มทันทีหลังทำเสร็จนะคะ เพื่อรสชาติที่ดีและมีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนวิธีกินจมูกข้าวสาลีนอกจากผสมในเครื่องดื่มแล้ว เรายังสามารถใส่ในการปรุงอาหาร อย่างเช่นผสมในขนมปัง คุกกี้ หรือว่าแพนเค้กก็ได้นะคะ หรือนำไปโรยหน้าอาหารค่ะ โรยบนข้าว อาหารเช้า ซีเรียล โยเกิร์ต หรือว่าสลัดก็ได้ค่ะ แต่ก็ยังมีข้อควรระวังนะคะ คนที่มีอาการแพ้กลูเตน ควรหลีกเลี่ยงการทานจมูกข้าวสาลีค่ะ รวมทั้งจมูกข้าวสาลีจะมีแคลอรี่สูงนะคะ ควรทานในปริมาณที่พอเหมาะเมนูเครื่องดื่มจมูกข้าวสาลี เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้าน ทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ